สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตัวนี้บอร์ด LG Inverter นะครับ Direct Inverter นะครับ ก็โค้ดนะครับ ตัว EBR นะครับ 75462711 นะครับ 75462711 นะครับ อาการของบอร์ดตัวนี้นะครับ ผมจะพาชี้จุด แนวทางนะครับ ตัวขึ้นโค้ด DL นะครับ DL สวิตช์ประตูเสียนะครับ หรือว่าการทำงานของสวิตช์ประตูมีปัญหานะครับ ก็ทางนี้สวิตช์ประตูอาจจะเสียเองนะครับ หรือว่าตัวบอร์ดเสียนะครับ แล้วก็สวิตช์ประตูตัวนี้มันใช้ 16 โวลต์นะครับ ใช้ 16 โวลต์ นี่นะครับ 16 โวลต์ ก็ลอง test ง่ายๆนะครับ ถ้าตัวมอเตอร์ในเนี้ยมันเป็นคล้ายๆตัว solenoid ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวดึงเดือยนะครับ ดึงเดือยตัวสวิตช์ประตูตัวนี้นะครับ ก็ถ้ามันไม่ดึงนะครับ ก็ลองใช้วิธี test โดยการช็อตสายเอาก็ได้นะครับ สายมันจะมีชุดสายสวิตช์เซนเซอร์ฝั่งหนึ่ง แล้วก็สายสวิตช์ solenoid ฝั่งนะครับ ก็ฝั่งเซนเซอร์สามารถช็อตได้นะครับ แล้วก็ให้เครื่องมันทำงานไปนะครับ ก็มาดูที่บอร์ดนะครับ ตัว control นะครับ ตัวสวิตช์ประตูตัวนี้นะครับ ปุ่มช็อกเก็ตมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สายสวิตช์ประตูสวิตช์ล็อกตัวนี้นะครับ ตัวที่ control solenoid มันจะอยู่ขา 1 กับขา 3 นะครับ โดยใช้ทรานซิสเตอร์ Q44 นะครับ Q44 ทรานซิสเตอร์ชนิด PNP ตัวดำๆตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วตัวนี้เสียแหละนะครับ เป็นชนิด PNP นะครับ Q44 เป็นชนิด PNP เบอร์ A 1273 นะครับ A 1273 Q44 ตัวนี้ผม test บอร์ดโดยการ jump test เฉพาะจุดนะครับ ไม่เปิดเครื่องนะครับ ไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ ใช้ไฟชุดจ่ายไฟซัมซุงภายนอกนะครับ จ่ายไฟเข้าเป็นชุดไฟนอกนะครับ ก็ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานร่วมกับ Q44 เนาะเป็นทรานซิสเตอร์ A1273 นะครับทำงานร่วมกับ Q อะไรวะ 302 นะครับ Q302 ตัวชิป Q302 เดี๋ยวไม่ชัด ตัวดำๆตัวนู้นนะครับ Q302 เป็นชิปนะครับ เป็นชนิด NPN นะครับ ตัว control solenoid เป็นชนิด PNP นะครับ ที่ผมบอกชนิดไปนะครับ ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์เดิมก็ได้นะครับ ให้เป็นชนิดเดิมแต่ว่า ค่ากระแสให้ได้นะครับ มันก็จะทน นะครับ ก็ เลือกใช้เอานะครับ จะใช้เบอร์เดิมหรือว่าใช้เบอร์แทน ก็แล้วแต่นะครับ เปิดดูใน Data Sheet เอา นะครับ ก็มาดูนะครับ ขา ผมใช้รีเลย์ นะครับรีเลย์12 โวลต์เพราะผมใช้ชุดไฟ 12 โวลต์นะครับ ของบอร์ดตัวนี้นะครับ ผมใช้รีเลย์แทน ผมไม่ได้ใช้ ตัวนี้นะครับ หรือจะใช้ตัว 16 โวลต์ตัวนี้ก็น่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับ ผมมาต่อใช้ตัวนี้แทนเนาะ ก็ขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งเป็นไฟ จึ๊บ หนึ่งไหมหนึ่ง กับหนึ่งฝั่งนี้เนาะ ขาหนึ่งเป็นไฟลบนะครับ เดี๋ยวหาอะไรชี้ ขาหนึ่งเป็นไฟลบนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ มาจาก supply เลยนะครับ มาเข้าตัว ขาหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ ขาสามนี่วิ่งไปหาขา C ของตัวทรานซิสเตอร์ตัว A1273 ตัวนี้นะครับ รอการสั่งงานจากขา B นะครับ ส่วนสีเหลืองนี่เป็นไฟบวก 12 โวลต์มาจาก supply เช่นกันนะครับ ก็ ขา B ผ่าน R นะครับขา B ผ่าน R ตัวนี้นะครับ แล้วก็ คือมันลบเนาะ R C C 2นะครับ กี่โอห์ม 2K นะครับ R 2K ตัวนี้นะครับ วิ่งเข้าขา C ของตัว R chip NPN ตัวนี้นะครับ รอการสั่งงานจาก CPU นะครับ ก็ผมใช้ R10K นะครับ จ่าย control ไฟบวกมานะครับ ชุดไฟ 5 โวลต์บวกเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาผ่าน มาเข้าตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จ่ายไฟลบมาผ่าน R ตัวนี้แล้วก็ เข้ามา control ตัว ไอ้ PNP นะครับทรานซิสเตอร์ solenoid valve ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ยินเสียงแปะปะไหมเดี๋ยวผมลง เสียบไฟเนาะ ปึ๊บตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้วครับ ก็ตัวรีเลย์ยังไม่ทำงาน รีเลย์ยังไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟบวก เข้าตัวทรานซิสเตอร์นะครับ bias ให้ทรานซิสเตอร์ บวก 5 โวลต์ผ่าน R ตัวนี้ R10K นะครับ นะเดี๋ยวผมจะแตะให้ดู ได้ยินเสียงอยู่เนาะ ผมฟังด้วยหูเปล่าได้ยินนะครับ ใกล้ๆใกล้ๆ ต่อนะครับปล่อยต่อปล่อย นะครับ โอเค คืออย่างนี้ก็คือทรานซิสเตอร์สามารถ ใช้งานได้แล้วนะครับก็ เช่นเดียวกันกับ solenoid นะครับก็ถ้า จริงๆผม test ตรงนี้ก่อนเนาะ คือเรา test ตรงนี้ก่อนคือตอนแรกมันไม่ทำงานนะครับ ลองจ่ายไฟตรงนี้ไม่ทำงาน ทีนี้การจ่ายไฟแบบนี้มันไม่ทำงานนะครับ แล้วเราก็ให้เรา อันนี้ผม test ทีละ2ตัวนะถ้ามันยังไม่ทำงานเราก็มา test แค่ตัวเดียวนะครับด้วยการจ่าย ไฟ ลบให้ขา B ของ NPN เลยนะครับว่า มันสามารถทำงานได้ไหมที่นี่มันไม่สามารถทำงานได้ก็แสดงว่าตัวทรานซิสเตอร์ A1 1273 ตัวเนี้ยเสียนะครับขาดนะครับ ก็ให้ทำการเปลี่ยนนะครับ โอเคก็พอเป็นแนวทางนะครับ กับตัวบอร์ด Inverter Direct ตัวนี้นะครับเป็นของ LG นะครับเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ อาการ DL นะครับ โอเคครับ